นะครับ คงไม่เจออะไร อย่าลืมกดซับสไครบ์บวกกระดิ่งก่อนเข้าชมทุกครั้ง
สวัสดีครับผมบี้ ราชสีมาครับ พอดี เมื่อกี้ขับรถ อยู่ดีๆ เจอน้องผู้หญิงกับผู้ชายไปซื้อเบียร์มาหนึ่งลัง แล้วก็วิ่ง ขับรถ มอไซค์ขับรถมอไซค์อยู่ข้างถนนนะ บิดหนีพอดีตำรวจเห็นขับตาม ขับตามเสร็จก็ จนไปจอด เจอกันอยู่ข้างทางแล้วก็ตำรวจเข้ามา ในเครื่องแบบหนึ่งหนึ่งนายนอกเครื่องแบบสองนาย อ่าเดี๋ยวไป นะครับขายเหล้าขายเบียร์ ซื้อเบียร์
โดนแล้วครับ
ซื้อเบียร์โดนแล้วครับโดนล็อกแล้วครับ ตำรวจอ้าว ซื้อเบียร์มาครับขี่มอไซค์มาตำรวจบอกให้จอดไม่จอดครับ วิ่งตามเลยครับขับตามเลย
นี่นี่มันนอกเครื่องแบบ
นั้นมันตำรวจไม่เสื้อแดงอ่ะ
มันก็หนีก็มันก็มากับไอ้เนี่ยก็มากับไอ้เสื้อน้ำเงิน
เออเมื่อกี้มันลงจอดอยู่ตรงนี้ นะครับ คงไม่เจออะไรนะครับเจอแต่เหล้าเบียร์ไป